สวัสดีครับ หัวข้อถัดไปในบทที่ 2 บทของเทคโนโลยีแก้ปัญหาเป็นหัวข้อที่ 2.3 ครับ การรวบรวมข้อมูลและคัดเลือกแนวคิดครับ โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับปัญหา ด้วยการระดมความคิดและเลือกแนวทางการแก้ปัญหาครับ หลังจากที่นักเรียนได้กรอบของปัญหาแล้ว จะต้องทำการกำหนดประเด็นในการรวบรวมข้อมูลครับ อาจจะต้องใช้การตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ในการหาแนวทางการแก้ปัญหาครับ เพื่อให้รวบรวมข้อมูลได้ตรงประเด็นปัญหาและลดเวลาการหาข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปครับ เมื่อกำหนดประเด็นเสร็จแล้ว แนวทางในการเก็บรวบรวมข้อมูลก็สามารถทำได้หลายวิธีครับ นอกจากการสอบถามผู้รู้ค้นหาจากอินเทอร์เน็ต หรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆ แล้ว อีกวิธีการหนึ่งก็คือ การระดมความคิดหรือ brainstorming ครับ การระดมความคิดก็จะมีหลักการดังนี้ครับ รับฟังทุกแนวคิดโดยไม่ตัดสินว่าแนวคิดนั้นดีหรือไม่ดี เราจะไม่สรุปโดยทันทีนะครับ สนับสนุนแนวคิดที่แปลกใหม่ น่าสนใจ หากมีผู้อื่นเสนอมา เราก็สามารถต่อยอดความคิดนั้นได้นะครับ หากเห็นว่าแนวคิดนั้นดี ไม่ออกนอกเรื่องก็ให้ยึดหัวข้อหรือประเด็นที่ตั้งไว้เป็นหลักครับ เน้นจำนวนแนวคิดที่หลากหลาย โดยพยายามช่วยกันคิดออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ นักเรียนสามารถฝึกการระดมความคิดกับเพื่อนๆได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ 1. ให้กำหนดหน้าที่ให้แต่ละคนในกลุ่ม โดยจะต้องมีประธานที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำการประชุม คอยอำนวยความสะดวกกระตุ้นให้สมาชิกในกลุ่ม ให้ช่วยกันแสดงความคิดเห็น หรือกระจายแสดงความเห็นของสมาชิก ประธานยังสามารถกำหนดให้มีผู้จดบันทึก คอยจดบันทึกความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับ 2. คือการกำหนดหัวข้อการระดมความคิด หัวข้อควรเป็นหัวข้อหรือประเด็นที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ไม่กว้างจนเกินไป 3. ครับ เริ่มระดมความคิด ควรกำหนดเป้าหมายไว้นะครับ เช่น ต้องการความคิดเห็น 30 ข้อ หรือภายในเวลาที่เรากำหนดครับ โดยคำนึงถึงหลักการระดมความคิดที่ครูได้พูดไปเมื่อสไลด์ที่แล้วนะครับ จากนั้นนำความคิดเห็นทั้งหมดมาเรียงให้เป็นหมวดหมู่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ สรุปผลทำการคัดเลือกแนวคิดที่ดีที่สุด จากการจัดเรียงหมวดหมู่ และสอดคล้องกับหัวข้อ หรือประเด็นที่เรากำหนดไว้ครับ การระดมความคิดเป็นเทคนิคหนึ่งในการทำงานเป็นกลุ่มครับ นักเรียนสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ในการทำงานขั้นตอนใดก็ได้ครับ ที่ต้องการปรึกษากัน หลังจากการระดมความคิดของกลุ่มแล้ว จะต้องคัดเลือกแนวคิดของกลุ่ม ซึ่งทำได้หลายวิธีครับ เช่นการใช้เงื่อนไขของสถานการณ์ หรือทรัพยากรที่เป็นปัจจัยในการคัดเลือก การอภิปรายโดยให้เหตุผลเพื่อโน้มน้าวให้สมาชิกในกลุ่มเห็นตรงกันครับ หรือการใช้คะแนนโหวตจากสมาชิกในกลุ่มครับ นักเรียนสามารถทบทวนเรื่องทรัพยากรทางเทคโนโลยี ที่ต้องคำนึงถึงในการแก้ปัญหาได้จาก QR Code ของน้ำหวานได้เลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือนักเรียนควรระมัดระวังในเรื่องการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นด้วยครับ โดยการที่เราจะต้องไม่ลอกเลียนแบบ การนำข้อความหรือรูปภาพของผู้อื่นมาใช้ จะต้องได้รับการอนุญาตหรืออ้างอิงแหล่งที่มาด้วยนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก QR Code ของดร.นะครับ นักเรียนลองพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้นะครับ สมชายไปสัมภาษณ์แม่ค้าขายข้าวเหนียวไก่ย่าง โดยสอบถามเกี่ยวกับขั้นตอนและปัญหาในกระบวนการขายไก่ย่างตั้งแต่การเตรียมไก่สด การหมัก การย่าง จนไปถึงการขายให้กับผู้ซื้อครับ ซึ่งได้รับข้อมูลที่เป็นปัญหาว่า ในช่วงเช้าและช่วงเย็น หลังเลิกงานจะเป็นช่วงที่มีลูกค้ามากครับ บางวันแม่ค้าอยู่ในร้านคนเดียวไม่มีคนมาช่วยทำให้ย่างไก่ไม่ทันครับ จนบางครั้งไก่ก็ไหม้ เพราะในระหว่างที่ลูกค้ามาซื้อ แม่ค้าก็ต้องนำไก่ย่างมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเทน้ำจิ้มใส่ถุง รวมถึงหยิบข้าวเหนียวใส่ถุงให้ลูกค้าด้วยครับ จึงทำให้ไม่มีเวลาไปกลับไก่ย่างครับ จากสถานการณ์นี้นักเรียนลองคิดดูนะครับว่า มีประเด็นใดที่ต้องรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้เพียงพอต่อการหาวิธีการแก้ปัญหาครับ แล้วลองคิดวิธีการแก้ปัญหาที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้ ลองโทรคุยกับเพื่อนๆ หรือแชทกลุ่มคุยกันดูนะครับ หากยังไม่มีแชทกลุ่มก็สามารถลองสร้างแชทกลุ่มคุยกับเพื่อนๆดูครับ เพราะหลังจากนี้ไปกิจกรรมจะเริ่มเป็นกิจกรรมกลุ่มแล้วนะครับ หรือหากยังไม่สะดวกจะลองคิดเองดูก่อนก็ได้ครับ ลองกดหยุดคลิปแล้วไประดมความคิดเห็นกับเพื่อนๆดูก่อนนะครับ ให้เวลาทำประมาณ 15 นาทีครับ หากทำเสร็จแล้วสามารถกดเล่นคลิปเพื่อเรียนรู้ต่อได้เลยครับ มาถึงตอนนี้นักเรียนน่าจะพอได้คำตอบจากกิจกรรมที่ผ่านมาแล้วนะครับ จากสถานการณ์ดังกล่าวประเด็นที่ต้องรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม อาจจะเป็นประเด็นของปัจจัยที่ทำให้ไก่ไหม้ครับ เช่นไปดูระยะห่างระหว่างไก่กับไฟ เวลาที่ใช้ย่างไก่ขั้นตอนในการย่างไก่เป็นต้นนะครับ และขั้นตอนการขายไก่ตั้งแต่สับไก่จนถึงใส่ถุงขายให้กับลูกค้าครับ รวมไปถึงต้นทุนหรือค่าใช้จ่าย เช่น การซื้ออุปกรณ์ย่างไก่ การจ้างพนักงานเพิ่ม หรือการดัดแปลงอุปกรณ์ย่างไก่ที่ใช้อยู่นะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้ ประเด็นระยะห่างระหว่างไก่กับไฟที่ไก่ไหม้อาจจะเป็นเพราะมีระยะใกล้กันเกินไป ก็ควรเพิ่มระยะห่างระหว่างไก่กับไฟครับ ขั้นตอนการขายไก่อาจจะมีหลายขั้นตอนมากเกินไปครับ ก็ให้ปรับกระบวนการทำงานลดขั้นตอนในการขายไก่ลง ในส่วนของต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายก็อาจจะลองเปลี่ยนถ่านหรือเชื้อเพลิงสำหรับการย่างไก่ให้เหมาะสมขึ้นครับ จากปัญหาที่นักเรียนแต่ละกลุ่มได้เลือกในกิจกรรมที่ 2.2 ให้นักเรียนลองกำหนดประเด็นในการรวบรวมข้อมูลดูครับ จากนั้นทำการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และแนวทางการแก้ปัญหา พร้อมระบุแหล่งอ้างอิงที่มาด้วยนะครับ แล้วทำการระดมความคิดกันในกลุ่ม เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาครับ จากนั้นให้เลือกแนวทางการแก้ปัญหาของกลุ่มตนเองมา1แนวทางนะครับ กดหยุดคลิปไว้แล้วลองทำกันดูนะครับ กิจกรรมนี้ให้เวลาทำ 60 นาทีครับ ในหัวข้อนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการระดมความคิด เป็นวิธีการหนึ่งในการรวบรวมข้อมูลเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาครับ หากรวบรวมข้อมูลไม่ครบ ให้พิจารณาว่าปัญหาที่สนใจเกี่ยวข้องกับประเด็นใดบ้าง ประเด็นที่จะสืบค้นครอบคลุมปัญหาที่จะแก้ไขหรือไม่ แล้วพบกันในหัวข้อถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ